สวัสดีทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋ก็จะอัปเดตเป็นกระเป๋าสะพายหนังปลากระเบนค่ะทรงใบพัดนะคะคาดสายพันน้ำด้วยค่ะสำหรับหลายๆท่านที่ชื่นชอบหนังปลากระเบนนะคะก็จะรู้จักกับสายพันธุ์หนามอยู่แล้วนะคะแต่สำหรับบางท่านที่เริ่มสนใจเชื่อไหมอาจจะยังไม่รู้จักสายพันธุ์หนามนะเหมือนน้องเอ๋น่ะรู้จักกับหนังปลากระเบนมานานแล้วพอมาเจอสายพันธุ์หนามเอ้ามันมีสายพันธุ์นี้ด้วยเหรอใช่ค่ะพี่ๆค่ะนอกจากปลากระเบนเนี่ยมีมากกว่า เจ็ดถึงแปดร้อยกว่าสายพันธุ์นะคะทั่วโลกทั้งเอ่อน้ำจืดน้ำเค็มพันธุ์สวยงามเลี้ยงได้และเลี้ยงไม่ได้แบ่งออกเป็นแบบหลากหลายสายพันธุ์เลยแล้วสายพันธุ์ที่นิยมนะคะที่ได้รับความนิยมก็จะมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด สายพันธุ์ใน เจ็ดแปด สายพันธุ์เนี่ย ไม่ได้รับความนิยมทั้งหมดนะคะที่ผลิตเป็นกระเป๋าได้ประมาณ เจ็ดแปด สายพันธุ์และได้รับความนิยมก็จะมีอยู่ประมาณ สาม สี่ ห้าอ่ะประมาณไม่เกินห้าสายพันธุ์นะคะก็คือเม็ดใหญ่เม็ดสวยรวมไปถึงตัวนี้นะคะโอ้โหเม็ดใหญ่เป็นแถวเลยค่ะตัวนี้ก็ได้รับความนิยมแต่มันมีน้อยมากบางสายพันธุ์เนี่ยได้รับความนิยมเวอร์มากเลยแต่ ในประเทศไทยมีแค่ไม่กี่ชิ้นอย่างอย่างปลาขนุนอย่างเงี้ยปลากระเบนสายพันธุ์ขนุนอย่างเงี้ยหรือบางท่านเรียกว่าปลาดาวนะคะพี่พี่อันนี้ก็จะเป็นงานหายากนี่หนูให้ดู อ่าปลากระเบนสายพันธุ์หนามก่อนสายพันธุ์นี้หายากแล้วก็แพงแล้วน้องเอ๋เอามาประดับตกแต่งให้กับกระเป๋าสะพายด้วยพี่พี่ดูนี่ เลิศไหม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กระเป๋าตังค์นะกระเป๋าตังค์ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่อันนี้กระเป๋าสะพายนะจ๊ะเปิดตัวที่สีส้มค่ะสาวๆท่านไหนจะใส่เสื้อผงเสื้อผ้าแบบ colorful แบบน้องเอ๋ก็ต้องถือกระเป๋าแบบ colorful ไปเลยนะจ๊ะรับรองว่าโดดเด่นและอลังการแน่นอนนะใบนี้กว้างล่าง เก้าจุดห้า นิ้วนะคะส่วนความกว้างด้านบนก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นิ้วนะคะส่วนสูงนะคะหกนิ้วความหนาด้านข้าง สี่จุดห้า นิ้วราคาโปรโมชั่นสุดแสนพิเศษจากน้องเอ๋นะคะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทพี่ๆค่ะรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าปลากระเบนสายพันธุ์นี้เม็ดใหญ่เป็นแถวเลยปกติปลากระเบนจะมีแค่เม็ดเดียวคือหนังเขาเป็นเม็ดทั้งตัวแหละเป็นไข่มุกทั้งตัวแหละแต่สายพันธุ์ปกติอ่ะมันจะมีแค่เม็ดใหญ่เม็ดเดียวกลางหลังเม็ดเดียวกลางหลังแต่ปลาหนามเขาจะมีเม็ดใหญ่เรียงเป็นแถวยาวสวยตลอดแนวแบบนี้โอเคไหมคะเออพี่ๆค่ะแล้วนี่สายพันธุ์แบบนี้ตัวหนึ่งอะราคาซื้อขายก็ตกตัวละ สองพัน เลยนะคะแล้วน้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆเนี่ย ปลาทั้งหมดสี่ตัวคาดหนามอีกหน้าหลังจัดให้ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นคือสวยเวอร์มากค่ะแล้วก็ดูด้านในรุ่นนี้คือใส่กระเป๋าตังยาวได้สบาย เหมือนจะเล็กเหมือนจะน้อยแต่จริงๆแล้วไม่นะคะน้องใช้งานดีมากโทรศัพท์ข้าวของเครื่องใช้เครื่องสำอางกระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยใส่ได้เลยก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่ใช้งานได้คุ้มค่ามากไปต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไปน้องเอ๋ให้ชมเป็นสีแดงสดค่ะโอ้โห สดมากสวยสดโดดเด่นอะไรเช่นนี้นะคะทุกคนค่ะดูด้านข้างอือหือ ดูความสวยของน้องก่อนอยากให้เห็นจริงๆเลยพี่ๆค่ะว่ามันแบบคือแบบปลากระเบนน่ะมันมีเอกลักษณ์มันเป็นหนังที่มีเอกลักษณ์ผิวของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบเม็ดไข่มุกนะคะพี่ๆขาแล้วเอกลักษณ์ของปลากระเบนมันนอกจากผิวหนังที่เป็นไข่มุกแล้วอะน้องเนี่ย คือแบบเป็นหนังที่แข็งแรงที่สุดในโลกนะคะ เผาไฟได้ก็คิดดูแล้วกันไม่งั้นอ่ะไม่ได้รับสมญานามว่าเป็นอัญมณีแห่งใต้ท้องทะเลลึกนะคะเพราะว่าอะไร ก็เวลาพิสูจน์ทองพิสูจน์เพชรเนี่ยหรือพิสูจน์อัญมณีหรือพิสูจน์ไข่มุกนะคะอัญมณีที่มาจากหินแร่ธาตุอะไรต่างๆเนี่ยพิสูจน์ด้วยการเผาไฟค่ะของแท้จะไม่กลัวไฟปลากระเบนก็เหมือนกันถ้าพี่เผาไฟนะคะอย่างมากก็แค่เขม่าวควันติดแต่ทำลายตัวหนังไม่ได้เลยหนังก็ยังคงสวยอยู่แล้วตัวหนังเนี่ยคือถ้าเป็นวัตถุดิบอย่างอื่นอ่ะเล็บเราอย่างเงี้ย ไปหมดแล้วถ้าเราขูดอะไรเงี้ยแต่ปลากระเบนไม่เป็นไรเลยมีดขนาดมีดกรีดไม่เป็นไรเลยค่ะต้องบอกเลยว่าเขาเป็นหนังที่แบบแข็งแรงมากๆจริงไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะน้องเออัปเดตให้สีต่อไปนะคะก็จะเป็นสี แดงวายค่ะอือหือเป็นยังไงล่ะคะ สวยฉ่ำไหมล่ะคะ สวยฉ่ำเวอร์วังไหมล่ะคะเลิศเวอร์วังอลังการไหมล่ะคะแดงวายก็สวยมากค่ะโดดเด่นมากค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีม่วงแบบนางพญาเวอร์มากพี่พี่ของจริงน้องสวยมากนะคะเอ่อลำพังแค่กระเป๋าสตางค์อ่ะก็ราคาสูงกว่านี้ละแล้วของน้องเอ๋เป็นกระเป๋าสะพายซึ่งจุของได้ค่อนข้างเยอะแล้ว ฟาดสายพาดน้ำใส่ด้านหน้าด้านหลังแบบ สวยอ่ะเป็นงานที่สวยมากๆแล้วราคาพิเศษ สองพันเก้าร้อย บาทถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพทักแชทมาเลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ทุกคลิปเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ค่ะปิดท้ายที่สีเขียวสดนะคะแหมมันช่างโดดเด่นจริงๆแล้วเมื่อไหร่ที่เราใส่เสื้อผ้าแบบ colorful แบบนี้พี่ๆค่ะโอ้โหแล้วถือกระเป๋าเนาะคือในชุดน้องเอ๋เนี่ย จะถือสีไหนก็ได้น้องเอ๋จะถือสีส้มก็สวยถือสีเหลืองก็สวยสีฟ้าสีน้ำเงินเนาะเออเขียวน้องน้องเอ๋ถือสีไหนก็สวยเพราะว่าชุดเนี้ยมัน คือมัน match ได้หมดเลยอะใช่ไหมคะเวลาเราเล่นเสื้อผ้าแบบ colorful อะเวลาเราถือกระเป๋าอะขอแค่เลือก ที่มีสีอยู่ในชุดอะสีใดสีหนึ่งรับรองว่าสวยแน่นอนโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่แบบแซ่บเวอร์มากนะคะดูสีเขียวค่ะของจริงพี่ๆจ๋าเวลาโดนแดดโดนไฟน้องจะมีความระยิบระยับแล้วก็วิบวับวิบวับมากนะคะทุกออเดอร์นะคะน้องเอ๋มีของแถมให้ของแถมช่วงนี้เป็นขาจระเข้นะคะ เป็นขาจระเข้น่ารักมากนะคะเป็นเป็นจระเข้ตัวเล็ก คือคือคือเล็กใหญ่ ราคาไม่ เท่ากันขั้นตอนการทำทำเหมือนกันทุกอย่างแค่มันต่างกันแค่ไซส์เพราะว่าเราหาไซส์ใหญ่ไม่ได้เลยช่วงนี้นะพี่พี่คะอยากได้สีไหนทักมานะคะขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ